ตอนที่ 3319 รวมตัว เมื่อมองไปยังผู้อาวุโสเหมยกับฉินซินแล้วเขาประหลาดใจเล็กน้อยทว่าไม่ได้พูดอะไรมากอีก หลังจากบอกให้พวกเขาเข้ามาแล้วคนกลุ่มหนึ่งก็เดินไปยังโถงใหญ่ ครั้นทุกคนนั่งลงเรียบร้อยตู้ฝานยิ้มแนะนำว่า ซีลินนี่คือผู้อาวุโสเหมยนี่คือฉินซิน ทันทีที่ได้ยินคำพูดของตู้ฝานผู้อาวุโสเหมยตาเป็นประกายเล็กน้อย คนที่ตู้ฝานแนะนำก็คือพี่ชายร่วมสาบานของเฟิ่งจิว อีกทั้งบอกพวกเขาว่ากวนเซลินกับเฟิ่งจิวมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันยิ่งนัก เห็นได้ชัดว่าเป็นคนที่ไม่อาจมองข้ามได้ทันใดนั้นจึงตั้งใจมองมากขึ้นหลายส่วนประสานมือคารวะครั้งหนึ่ง น้องกวนคารวะพี่ใหญ่กวน จินซินก้าวขึ้นไปคารวะเช่นกันฮ่าฮ่าล้วนเป็นคนตระกูลเดียวกันไม่ต้องมากพิธี กวนซิลินกล่าวบอกให้พวกเขานั่งลงก่อนกล่าวว่าข้ามาถึงที่นี่หลายวันแล้วรอคอยพวกเจ้าอยู่ตลอด พวกตู้ฟันและหลัวอีฟังแล้วสบตากันยิ้มกล่าวว่า พวกข้าได้ยินว่าเจ้ามาถึงแล้วจึงสั่งให้ลูกน้องสืบข่าวของเจ้า คิดไม่ถึงเลยเจ้าจะเข้ามาที่จวนตระกูลเฟิ่งโดยตรงเลย เรื่องของพวกเจ้าทางนี้ข้าพอรู้อยู่บ้างเช่นกันประมุขเทียมฟ้าผู้นั้นเป็นตัวละครที่จัดการยากอย่างแท้จริง เพียงแต่ผ่านมา5 ปีแล้ว พลังของพวกเสี่ยวจิวควรจะแกร่งขึ้นมากเช่นกัน พูดถึงตรงนี้แล้วกวนซีลินยิ้มสดใสโดยเฉพาะช่วงนี้ คนของสำนักใหญ่ทั้งหลายกำลังเตรียมรับมือกับประมุขเทียมฟ้า มีความช่วยเหลือเช่นนี้แล้ว เชื่อว่าประมุขเทียมฟ้า อยากลงมือก็ต้องพิจารณาให้มากหน่อยแล้ว ตอนนี้พวกนายหญิงยังไม่กลับมาพวกเราถือโอกาสนี้จัดเตรียมทุกอย่างในจวนให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า ตู้ฟานกล่าวกวนซิลินฟังจบก็พูดขึ้นว่าจริงสิ ก่อนหน้าที่พวกเจ้าจะมาข้าพบน้องสาวร่วมสาบานของเซียวจิวหวันเยียนเชียนวาเข้าพอดี ตอนนี้นางอยู่ในจวนเช่นกัน แต่ข้าเห็นนางไม่ค่อยสบายจึงให้นางไปพักผ่อนที่เรือนด้านหลังแล้ว โอ้นางอยู่ที่นี่หรือหลายคนฟังแล้วยิ้มกว้าง เช่นนั้นนายหญิงกลับมาแล้วเห็นพวกเจ้าต้องดีใจมากแน่พ่อบ้านอย่างเลิงวาไม่อยู่ข้าทำได้เพียงทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านแทนไปก่อน ต้องให้คนไปบอกกล่าวตระกูลเศร้าสักหน่อยด้วย ต้องวางค่ายกลในจวนบ้างเช่นกัน พวกเจ้านั่งเถอะข้าจะไปจัดการเอง ตู้ฝานลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวกับทุกคน ครั้นฟังดังนั้นพวกโพโซเมยก็ลุกขึ้นเช่นกัน พวกข้าก็จะช่วยด้วยเช่นกัน พวกเราไปทำงานเถอะในจวนต้องเตรียมต้อนรับคนกลับมา อย่างไรเสียคนตระกูลเศร้า เดินไปมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ดังนั้นจึงไม่มีใครนั่งอยู่กับที่ต่างคนต่างเริ่มทำหน้าที่ของตนเอง เมื่อถึงช่วงเย็นท้องฟ้าค่อยๆมืดลง ทุกอย่างในจวนเกือบพร้อมแล้วกวนซิลินจึงเรียกตู้ฟานมาถามไถ่ที่ลานด้านหลัง ตู้ฟานผู้โสเมยผู้นี้พลังบำเพ็ญไม่ธรรมดา เสี่ยวจิวพาเขากลับมารักษาตัวได้อย่างไร กวนซิลินถามสิ่งที่ตนเองสงสัยออกไป วันนี้เห็นว่าระดับพลังของผู้โสเมยลึกลับ ยากอย่างคาด และพอมีคนอยู่หลายคนไม่เหมาะจะถามละเอียดตอนนี้เพิ่งมีเวลาจึงอยากถามให้ชัดเจน ฮ่าฮ่าถึงเจ้าไม่มาหาข้าข้าก็คือจะหาเจ้าอยู่แล้ว เพื่อบอกเล่ากับเจ้าสักหน่อย ตู้ฝานยิ้มกล่าวชินซินถือเป็นคนที่เชื่อถือได้ นางเคารพนายหญิงเป็นอย่างยิ่งไม่มีทางหักหลังพวกเรา ส่วนผู้เสมยเขาเพียงเรียกนายหญิงว่าคุณหนู ไม่ใช่นายหญิงความจริงแล้วเขาอยู่ที่นี่เพื่อห้าวเอ๋อ นายหญิงเคยพูดว่าผู้โสเมยรู้ฐานะของห้าวเอ๋อและพอผู้โสเมยเพิ่งมาอยู่กับพวกข้าที่นี่ บางเรื่องพูดกับผู้โสเมยได้ แต่เรื่องบางเรื่องกลับให้เขารู้ไม่ได้ ตอนที่ 3320 พบหน้า พอได้ยินดังนั้นกวนซิลินพลันพยักหน้าข้ารู้แล้ว พอทุกคนมารวมตัวกันกวนซิลินจึงให้คนที่ห้องครัวเตรียมอาหารสุราเต็มโต๊ะ ตอนเย็นจะได้นั่งกินจนอิ่มหนำร่วมกันกับพวกเขาเมื่อราตรีโรยลงมา แสงตะเกียงในจวนสว่างจ้าการรวมตัวกันของทุกคนในจวนตระกูลเฟิ่งวันนี้ ตระกูลใหญ่และขุมกำลังต่างๆในเมืองสีทิศก็ล่วงรู้เช่นกัน พวกเฟิงจิ๋วที่หายตัวไป5 ปีคล้ายจะกลับมาแล้ว แต่เฟิงจิ๋วยังไม่ปรากฏตัวคนที่เข้าเมืองมาในวันนี้ คือคนเหล่านั้นที่อยู่ข้างกายเฟิงจิ๋วในอดีต จวนตระกูลเฟิงฉินซินมาถึงเรือนที่วันเยี่ยนเช่นหวาพักอยู่ครั้นถึงหน้าห้องแล้วก็เคาะประตู คุณหนูวันเยียนท่านรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง วันเยียนเชนวานอนอยู่บนเตียง ตอนได้ยินเสียงดังมาจากข้างนอกนางนวดวางคิ้วพลางลืมตา ไม่ได้ลุกขึ้นนั่งเพียงถามว่ามีเรื่องอะไร คุณหนูวันเยียนข้าฉินซินวันนี้พวกเราเพิ่งมาถึงจวนตระกูลเฟิงทุกคนรวมตัวกันอยู่ข้างหน้า พี่ใหญ่กวนในข้ามาถามว่าท่านรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือไม่อยากไปกินอาหารร่วมกันหรือไม่ พอได้ยินดังนั้นวันเย็นเชนวายังคงนวดวางคิ้วทว่าลุกขึ้นนั่งแล้ว อีกเดี๋ยวข้าจะไป จากนั้นนางก็ล้างหน้าล้างตาหวีผมเรียบร้อยและสวมเสื้อนอกก่อนจะเดินออกไป เดิมทีคิดว่าจินซินที่เอ่ยวาจาจะจากไปแล้ว คิดไม่ถึงเลยว่า ตอนเปิดประตูออกไปจะพบนางรออยู่ในลานคุณหนูวันเยียนเชนซินย่อกายคารวะครั้งหนึ่ง ตอนเห็นวันเยียนเชนวานางคิดว่าตนเองได้เห็นนายหญิงเสียอีกทว่ามองดูให้ดีแล้วกลับรู้สึกว่าทั้งสองถึงจะสวมชุดสีแดงเหมือนกันทว่ากลิ่นอายกลับแตกต่างกัน แต่จำต้องยอมรับวันเยียนเชนวาตรงหน้ามีความงามที่ยั่วยวนใจอย่างแท้จริง วันเยียนเชนวาพิจารณานางครั้งหนึ่งถามว่า เจ้าคือผู้ติดตามเฟิ่งเจียวหรือเจ้าค่ะ นางตอบพร้อมกันนั้นก็ถอยไปข้างๆเพื่อให้หวันเยียนเชนวาเดินไปก่อนไปเถอะวันเยียนเชนวา กล่าวไปยังลานด้านหน้าพร้อมกับอีกฝ่ายในลานด้านหน้าพวกกวนซิลินตั้งโต๊ะด้วยกันโต๊ะถูกวางอยู่กลางลานด้านหน้ารอบข้างแขวนโคมไฟเอาไว้ เมื่อเงยหน้าขึ้นเห็นดวงจันทร์ทุกคนจับกลุ่มกันพูดคุย เพราะวันเย็นเชนวายังไม่มาพวกเขาจึงยังไม่นั่งลง ตอนหางตาเหลือบเห็นวันเย็นเชนวาและฉินซินเดินมาบนใบหน้าของพวกเขาพลันปรากฏรอยยิ้ม มาแล้วมาแล้วคุณหนูวันเย็นไม่พบกันนานตู้ฝานยิ้มกล่าวเห็นพวกเขาแล้ววันเย็นเชนวายิ้มออกมาเช่นกันไม่พบกันนานจริงๆนั่งลงเถอะนางพูดพลางบอกให้ทุกคนนั่งลงเมื่อครู่พวกข้ากำลังคุยกันเรื่องที่คุณหนูวันเย็นทำลายมารบำเพ็ญนับพันเพียงลำพังช่างน่าประทับใจจริงๆเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วไม่มีอะไรน่าพูดถึงหรอกวันเย็นเชนวากล่าวมองพวกเขาพร้อมรอยยิ้มพวกเจ้าต่างหากหายไปนานถึง5 ปีวันนี้พวกเจ้าปรากฏตัวเห็นทีเซียวจิวใกล้กลับมาแล้วกระมัง ข้าได้ยินเลิงวาพูดว่านายหญิงยังเข้าฌานอยู่จะกลับมาได้น่าจะต้องรอ นางออกจากฌานก่อนแต่เชื่อว่าใช้เวลาอีกไม่นานแล้วเลิงวายังบอกอีกว่าหากนายหญิงบรรลุขั้นพลังอีกนางจะบรรลุขั้นพลังราชันเทพแล้ว เมื่อบรรลุขั้นราชันเทพแล้วก็สามารถประมือกับประมุขเทียมฟ้าได้ตู้ฝานพูดถึงเรื่องนี้ด้วยสีหน้าตื่นเต้นระดับความเร็วในการบรรลุขั้นพลังของนายหญิงและเจ้าตำหนักเร็วเสียจนน่าเหลือเชื่อใช้เวลาเพียง5 ปีก็บรรลุขั้นราชันเทพแล้วไม่ใช่ผู้ที่ถูกต้องคือเจ้าตำหนักบรรลุระดับขั้นไปก่อนแล้วเหลือแต่นายหญิงต้องรู้ว่าผู้ฝึกบำเพ็ญบางคนฝึกบำเพ็ญทั้งชีวิตก็ไม่อาจสัมผัสถึงระดับขั้นนั้นแต่พวกเขากลับทำได้